อาการของไมเกรนนี่เป็นมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวลาที่เจออะไรฮะ
อากาศร้อนและเครียดนะคะ
อากาศร้อนเครียดอ่าฮะปวดทนไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ยาก็ต้องพกติดตัว
ค่ะคือไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอจะให้ทั้งยากันและยาแก้แต่อาการยาที่กันนี่ก็กันไม่อยู่ค่ะแต่มันปวดมาก็ต้องทานยาแก้ปวดนะคะ
อือหือ ฮะ อ๋ออ่าฮะและไฮโปไทรอยด์นี่อาการเป็นยังไงฮะ
อาการคือน้ำหนัก ขึ้นมากผิดปกติค่ะในแค่3 ปีหลังเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็จะขึ้นมาประมาณ13 กิโลอะค่ะ
คืออันนี้คุณหมอวินิจฉัยและเป็นผู้บอกแล้วว่าเป็นไฮโปไทรอยด์
คือ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าฮะอาจารย์ครับอาการไฮโปไทรอยด์นี่เกิดจากอะไรฮะ
ก็ เป็นเพราะว่าต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างฮอร์โมนน้อยลง
อ๋อ
นะ
อือฮะ
เพราะฉะนั้นก็หมอก็จะให้ยา
สร้างฮอร์โมนน้อยลง
คือให้ฮอร์โมน น้อยลง
แต่ทำไมไปมีผล
พอน้อยลงเนี่ยต่อมมันก็จะขยายเพื่อที่จะพยายามสร้างเยอะขึ้น
อือหือ
ทีนี้ ไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมีไว้สำหรับเผาผลาญเพื่อให้ร่างกายเกิดพลังงาน
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไฮโปเนี่ยร่างกายก็เผาผลาญไม่ได้
อ่าเพราะไม่มี
หรือเผาผลาญได้น้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็
อ่าฮะ คือกินเข้าไป
สะสมไว้
มันก็เก็บสะสมไว้
มันก็เก็บสะสมไว้
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับอ่อนเพลีย นะคะ
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
เหนื่อยง่ายค่ะ
ค่ะ
อ๋อโดยธรรมชาติแล้วรักษายังไงครับอาจารย์ครับปกติ
ก็ให้ฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะ
อืม
ไทรอยด์ฮอร์โมนเข้าไปแทน
ลักษณะการกินกินหรือฉีดหรือ
กินค่ะกินค่ะ
ใช้กินเอานะครับอ่ะคุณหมอให้กินไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะให้กินแต่ยังไม่ทานเพราะว่าทานยาเยอะแล้วอะค่ะทั้งยาข้อเข่าเสื่อม
อืม
ยาไมเกรนนะคะก็กลัวอย่างที่ท่านผอสัมพันธ์ว่าไตจะตามมาได้รับคำแนะนำจากท่านผอสัมพันธ์เมื่อกี้นี้
อืม ก็ท่านมาแนะนำให้ทานสีอะไรฮะ
สีที่ทานอยู่สีเขียวค่ะเพราะว่าเห็นตารางที่ท่านให้มาแล้วก็มีหลายอาการทั้งไมเกรนทั้งไฮโป
อืม
ทั้งข้อเข่าเสื่อมอะไรเนี้ยค่ะก็เลยว่าก็เราลองทานดูซิแล้วบังเอิญทานไปแล้วประมาณ1 สัปดาห์นะคะอาการไมเกรน
สี สีเขียว
สีเขียวนะคะ
อ่าฮะหนึ่งสัปดาห์
อาการไมเกรนที่เราปวดหัวก็ทานยาน้อยลงค่ะทานยาน้อยลงจนกระทั่งสัปดาห์ที่2หยุดเลยค่ะหยุดได้เลยค่ะ
อืม โอ้2 สัปดาห์ผ่านไปนี่หยุดยาไมเกรนได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะยาแก้ปวดไม่ทานเลยค่ะ
ไฮโปไทรอยด์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะประมาณอ๋อค่ะในเดือนแรกนี่น้ำหนักเริ่มลดลงค่ะ
อ๋อ
ลงไปประมาณ3 กิโลค่ะ
เอางั้นต้องถามอาจารย์พิเชษฐ์ละสูตรสีเขียว
เร่งการเผาผลาญ
ช่วยไมเกรนละ สองไฮโปไทรอยด์ดีขึ้น
ครับก็มีการเร่งการเผาผลาญ
ครับ
อาหารในร่างกายของเราสูตรหนึ่ง ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยู่ในสูตรของเราเนี่ย
อืม
มันจะมีความสามารถในการเร่งการเผาผลาญอาหาร
ครับ
ครับ
อือฮึจากกรณีนี้เนี่ยมีเข่าข้อเข่าเสื่อมอยู่ด้วย อันนี้คือหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะค่ะคุณหมอวินิจฉัย
แล้วตอนกินสูตรสีเขียวทำไมไม่ปวดฮะ
อ๋อตอนแรกต้องทานยาอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
อ๋อฮะ
พอทานสูตรสีเขียวก็ประมาณ2
แก้ปวด
สัปดาห์นะคะอาการที่เราเดินจากที่เดินก้าวชิดก้าวชิดนี่เราก็เดินขึ้นบันไดได้ตามปกติ
แต่ระหว่างนั้นยังกินยาที่คุณหมอให้ด้วย
เดี๋ยวแก้ปวด
ก็เริ่มหยุดแล้วค่ะเริ่มหยุด
อ๋อแต่กินเบื้องต้นยังกินอยู่
ค่ะค่ะทานอยู่ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มไม่ปวดก็ไม่กิน
ค่ะค่ะก็ไม่กิน
อ๋ออาจารย์
ก็ในระหว่างที่ใช้สีเขียวเนี่ยนะฮะถ้าไม่มียาแก้ปวดผมว่าคงจะอยู่ไม่ได้หรอกระบมแน่นอน
ครับ ระบมนะฮะใช่อืม
แต่โชคดีที่ว่าทานยาที่คุณหมอเขาให้อยู่นะครับไอ้นั่นตัวแก้ปวดในขณะที่เราแก้ปวดนั้น
ครับ
เมื่อกี้ผมบอกนะฮะสีเขียวมันก็มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกนะ
อืม
ฮะมันก็สร้างมวลกระดูกต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมวลกระดูกมันเกิดแล้วอะกระดูกสองข้อมันขัดกันน้อยลงแล้วอะมันมีฟองน้ำมาซับไว้แล้วอะมันก็อาการมันก็จะ
ครับ อืม
ไม่เป็นอีกแล้ว
แล้วอย่างกรณีนี้ถ้าสมมติทานสูตรสีเขียวไปเรื่อยๆไมเกรนดีขึ้นละอาจจะบอกว่าหายหรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะ ไฮโปไทรอยด์จะกลับมาเป็นปกติไหมครับ
ก็ถ้ามีการช่วยการเร่งเผาผลาญเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้น้ำหนักก็เริ่มลดแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วน่าจะกลับไปเช็คนะคะ
อืม
ว่าระดับไทรอยด์ในเลือดเป็นยังไงระดับฮอร์โมนไทรอยด์นะคะเพราะ
ระดับ อืม
ค่ะ
ว่าถ้าจริงๆถ้ามันไม่เพียงพอเนี่ยหมอเขาก็อาจจะเพิ่มให้
ซึ่งตอนนี้
นิดหน่อยค่ะ
จะทานฮอร์โมนด้วยทาน bim ไปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะมันออกฤทธิ์กันคนละอย่างค่ะ
อ่านี่เป็นกรณีให้กับคุณผู้ชมที่ขณะนี้บางท่านอาจจะทานฮอร์โมนอยู่ด้วยนะฮะซึ่งก็สามารถ
นะฮะ
bim ไปด้วยได้
สำหรับไมเกรนนี่เนื่องจากทานสีเขียวใช่ไหมฮะ
ครับ
สีเขียวนี่ก็จะไปช่วยลดตัว TH2 ไปกดเอาไว้ใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งคนเป็นไมเกรนเนี่ยอันนี้เขามีงานวิจัยแล้วว่าคนเป็นไมเกรนเนี่ยจะมีการหลั่งสาร2ตัวเยอะมากคือ interleukin 4 แล้วก็5 ฮะ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้น สูตรสีเขียวนี่มันลดทั้ง2ตัว
ครับ
ฉะนั้นอาการก็ดีขึ้น
อ่าฮะทุกเครียด